สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกุ้งสุธิราชกับรายการอึ้งทึ่งเสียวครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรื่องราวที่ผมนำมาให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับคือเรื่องนี้ครับขนมตาลครับซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้มาจากตาลโตนดครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าชุมชนบ้านท่าหินจังหวัดสงขลาแห่งนี้นะครับเขาสามารถดึงเอาคุณสมบัติของตาลโตนดนะครับมาใช้ประโยชน์มากกว่าการมาทำขนมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าการที่เขานำตาลโตนดเหล่านี้นะครับมาใช้ประโยชน์ที่มากกว่าการทำขนมนั้นเขาจะไปใช้ทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับคุณผู้ชมและตอนนี้เราอยู่กับป้ารมนะครับเป็นผู้นำท้องถิ่นของบ้านท่าหินแห่งนี้สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้ารมครับตาลโตนดเนี่ยนอกจาก มาทำขนมแล้วเห็นว่าสามารถ ทำอย่างอื่นได้อีกทำอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ สามารถเอามาทำสบู่ตาลโตนดทำโลชั่น แล้วก็ทำเอ่อเซรั่มค่ะ
ทำสบู่ ทำเซรั่ม
ค่ะ
จากตาลเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
วิธีการทำเนี่ย เราคัดยังไงอะครับเอาลูกตาลยังไงครับ
ก็ต้องเอาลูกตาลที่สุกแล้วก็หล่นจากต้น ต้องหล่นจากต้นเท่านั้นเพราะว่า
หล่นเอง
ใช่ มันต้องหล่นเอง มันถึงจะมีกลิ่นหอมแล้วก็เราก็นำมาล้างทำความสะอาด
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ปอกปอก
อันนี้คือการ
ปอกเปลือกนี้ออกใช่
ปอกเปลือก
ปอกเปลือกนี้ออก
นี่ปอกมาแล้วครับ
กุ้งกุ้งดมดูหอมไหม
อุ้ยหอมอะ
อ่า
หอมมากเจ้าตาลโตนดนี้นอกจากทำขนมทำโลชั่นทำสบู่แล้วสามารถไปทำอะไรดีไหมครับ
ก็อันนี้พาไปล่าสัตว์บางชนิดได้ด้วย
ล่าสัตว์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับตาลโตนดนั้นนอกจากจะเป็นไม้ผลที่พบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยแล้ว ซึ่งประโยชน์ก็มีมากมายนะครับ แต่ป้ารมเขาบอกว่า ลูกตาลแบบนี้ยังเอามาใช้ล่อสัตว์ได้อีกด้วย <laughs> มันจะใช้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย
ตอนนี้ อยากรู้แล้วครับว่าส่วนไหนของตาลที่เอาไว้ใช้ล่อสัตว์ครับ
พอเราเอาเนื้อออกหมดแล้วเราก็ผ่า มันจะมีเนื้อข้างใน
ครับตอนนี้ก็คือว่าเอาเนื้อ
ระวังเสื้อนะกุ้ง
เอาเนื้อออก ต้องผ่ามาเลยครับ
ต้องผ่าออกมาเลย เพราะมันจะมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่
อ๋อ
เราต้องเอาเนื้อข้างในมัน ระวังมือก่อนนะยายนะ
โอ้นั่นนะครับผม
อ่า
โอ้โหนี่ออกมาแล้วครับอย่างนี้สามารถเอาไปใช้ล่าสัตว์ได้เลยป่ะครับ
อันนี้ต้องเอาไปแช่น้ำประมาณ ยี่สิบ วันก่อน
ต้องแช่น้ำก่อน
แช่น้ำก่อน
เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อไปครับว่าจะทำไงต่อครับ
สำหรับการจะเอาลูกตาลมาใช้ล่อสัตว์นั้นไม่ง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะลูกตาลที่สุกนั้นจะมีความลื่นทำให้เวลาที่ผ่าเมล็ดมันออกมา ต้องระวังพอสมควรเลยแหละครับ เพราะเมื่อได้เจ้าเมล็ดลูกตาลออกมาแล้ว ป้าลมก็บอกว่าต้องเอาไปแช่น้ำอีก ยี่สิบ วัน ซึ่งทำไมต้องทำกันแบบนั้น ไปชมกันต่อเลยครับ
หลังจากที่ต้องบอกว่าต้องนำตาลเนี่ยมาแช่น้ำยี่สิบวัน
ใช่ค่ะ
เราแช่ไว้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
แช่ไว้แบบนี้เลยค่ะ
แช่ไว้เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มันมีกลิ่นแล้วก็เป็นที่ดึงดูดเพื่อให้สัตว์เนี่ยมากิน
โอ้โหนี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดมดูครับ
มีกลิ่นไหม
อุ้ยกลิ่นแต่มันกลิ่นแบบไม่ได้กลิ่นหอมนะครับ
มันกลิ่นเหม็นๆ
กลิ่นเหม็นแล้วครับ
ใช่ค่ะ
กลิ่นเหมือนแบบอาเริ่มเน่าแล้วครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะต้องไปที่ไหนกันครับ
เราไปในทะเลสาบสงขลาเลยค่ะ
ในทะเลสาบสงขลาเลยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อจริงๆแล้วการนำเมล็ดลูกตาลมาแช่น้ำนั้นก็เพื่อทำให้เมล็ดลูกตาลนั้นมีกลิ่นเหม็นเพื่อล่อสัตว์นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมและต่อไปเราเดินทางไปกับคุณกุ้งไปยังทะเลสาบสงขลาไปดูกันว่าเจ้าเมล็ดลูกตาลนั้นจะสามารถนำมาล่อสัตว์อะไรให้เราได้เจอกันตามคุณกุ้งกับป้ารมไปกันเลยครับ
พระลมครับตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลสาบสงขลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จากที่เราวิ่งผ่านคุ้งน้ำมาเมื่อกี้นี้นะครับเล็กๆตอนนี้เป็นจุดเชื่อมต่อทะเลสาบสงขลาซึ่งต้องบอกว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากมันเป็นยังไงครับทะเลสาบสงขลาเนี่ย
ทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นระบบนิเวศสามน้ำก็คือน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย แล้วก็มีพื้นที่ หนึ่งพันแปดสิบ ตารางกิโลเมตร กินพื้นที่ สาม จังหวัดก็คือสงขลานครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุง
สามจังหวัดเลยแล้วก็มีสามน้ำเลยพูดง่ายๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ สามน้ำสามน้ำค่ะ
ตรงนี้เป็นช่วงที่น้ำตื้นนะครับสังเกตจากพี่ไตลงไปแล้วประมาณอกเนี่ยครับและวิธีการที่เราจะเอาไอ้เจ้าตาลเนี่ย ลงไปล่อสัตว์นี่ต้องทำยังไงครับ
ต้องเอาไปปักลงในดิน
ปักลงในดิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ปักห่างกัน ห้าเมตร
ห้าเมตร
ห้าเมตรต่ออันแล้วก็ถ้าเรามี
ต่ออัน
สองร้อย อันเราก็ปักหมด
ปักหมดเลย
ปักหมดเลย
ครับ แล้วเราเอาปักไปในลูกตาลมันจะอยู่สูงจากดินไหมครับหรือว่าเอาลงไปในดิน
ก็ประมาณข้อนิ้วหนึ่งค่ะ
สูงขึ้นมาข้อนิ้วหนึ่งอ๋อ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องปักแบบนี้
ต้องปักแบบนี้จนระยะแบบนี้จนหมด
เป็นระยะแบบนี้ไปเรื่อยๆ
จนหมดไม้
ทิ้งไว้นานไหมครับ
สักประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แล้วเราค่อยมาเก็บกู้
อ๋อจริงๆแล้วก็มีการวางกับดักแบบนี้นี่เองแหละครับคุณผู้ชมโดยที่ป้าลมบอกว่าเทคนิคในการปักกับดักเมล็ดลูกตาลลงไปนั้นต้องปักให้เมล็ดลูกตาลสูงจากพื้นประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือหากว่าสูงเกินไปสัตว์ที่เราตามหานั้นก็จะไม่สามารถกินเหยื่อได้ซึ่งตอนนี้พี่ไตรก็ได้ปักเหยื่อลงไปเรื่อยๆทุกๆห้าเมตรเลยนะครับคุณผู้ชม
ทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณสองชั่วโมงได้แล้ว
ค่ะ
เราจะทำการเก็บกู้ได้ยังครับ
ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเนาะ อันนี้เราตั้งไว้นานแล้วปักไว้นานแล้วเราสามารถดึงไม้ขึ้นมาได้เลยไหมครับ
เราต้องใช้อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้สุ่ม
อ๋อที่สุ่มนี้
ใช่ค่ะ แล้ว
โดยการทำแบบไหนครับ
ก็เอาไปครอบบนไม้ให้พี่ไตทำให้ดูเลยค่ะ
อ๋อครับข้อบนไม้นี่เลยครับอ๋อ นี่ครับ ครอบไปเลยครับ อุ้ย ต้องใช้ความเร็วด้วย
ใช่ค่ะ
ผมยกขึ้นมา
อันนี้ไม่มีไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหรอครับ
ไม่มีไม่มี
ทำไมถึงไม่มีครับพี่
มันไม่มีรอยกิน
ไม่มีรอยกิน
ครับผม
อ๋อ
อันนี้ไม่มีร่องรอย อันนี้เป็นรอยร่องรอยอันเก่าที่
รอยอันเก่าเลยไม่มีรอยกิน
ค่ะ ไม่มีรอยใหม่
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวดูอันต่อไปแล้วกันนะครับ
ในขั้นตอนการจับสัตว์น้ำชนิดนี้นั้นก็ต้องใช้สุ่มครอบเข้าไปที่เหยื่อเมล็ดลูกตาลที่เราได้วางเอาไว้นะครับและดึงเหยื่อขึ้นมาดูว่ามีรอยสัตว์แทะหรือกินเหยื่อหรือเปล่านั่นเองล่ะครับ
พี่ตายลองดูครับมีไหม
อ่าอันนี้น่าน่าจะมี
อันนี้น่าจะมีเหรอครับ สังเกตยังไงครับประดมครับ
อ๋อ นี่มันมีรอยรอยแทะรอยกิน
มีรอยแท้รอยกินตรงนี้
ใช่ค่ะ
แสดงว่า สัตว์ที่ว่ามันจะอยู่ในสุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วเราต้องทำไง
ก็เอามือล้วงลงไปควานควานหามันดู
ล้วงเลย เอาเลยครับพี่ไตล้วงเลยครับ เจอไหม เจอแล้วครับเฮ้ย คุณผู้ชมครับ กุ้งครับ อันนี้เป็นกุ้งอะไรครับเนี่ย
เป็นกุ้งก้ามกราม
กุ้งก้ามกราม
ใช่ค่ะ
เป็นกุ้งเหมือนกุ้งแม่น้ำอย่างนี้ป่ะครับ
กุ้งแม่น้ำแต่ที่นี่เรียกกุ้งก้ามกรามค่ะ
ออกกุ้งแม่น้ำเลย อ๋อ ดูครับโอ้โหตัวใหญ่มากนี่นี่นี่ยังเป็นๆอยู่เลยครับเฮ้ย มันดีด
ระวังมันหนีบด้วย
มันหนีบได้ด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำการกู้ในส่วนที่เหลือที่เราปักๆเอาไว้หลายๆอัน พี่ไตไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวงั้นลุยเลยครับ
หลังจากที่ได้ครอบโดยการใช้สุ่มมาสักพักในที่สุดเราก็ได้สัตว์ที่ต้องการนั่นก็คือกุ้งก้ามกรามนั่นเองแหละครับคุณผู้ชม <laughs> ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยแต่แค่ตัวเดียวยังไม่พอนะครับซึ่งพี่ไตรก็ได้ลงมือใช้สุ่มครอบอีกหลายๆครั้งจนได้กุ้งมาเยอะขนาดนี้เลยแหละครับ
ได้มาอีกตัวแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่า เราได้กุ้งมา หลายตัวเลยครับพอสมควรเลยนะครับตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ในการเก็บกู้แต่ละครั้งเนี่ย เราจะได้กุ้งทุกครั้งเลยไหมครับ
ไม่ทุกครั้งค่ะ
ไม่ทุกครั้ง
ค่ะ เพราะว่า มันแล้วแต่เหมือนกับเรามาเสี่ยงดวง เพราะว่าเราสุ่มไปถ้ามันมากินเหยื่อก็ได้
ป้าลมครับวิธีการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
การครอบเทียว
แล้วทำไมมันถึงชอบกินลูกตาลนะครับ
อันเนี้ยกลิ่นมันเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นๆ
ป้าลมครับวิธีการหากุ้งแบบนี้ ทำได้ทั้งปีไหมครับ
กุ้งมันจะมีตลอดทั้งปี แต่ว่ามันมีอยู่ช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ยน้ำมันจะลึกก็เราหาไม่ได้
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวของลูกตาลโตนดครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นอกจากที่จะนำมาแปรรูปทำมาเป็นขนมทำมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วนะครับลูกตาลยังสามารถนะครับเอาไปล่าสัตว์ทำให้เราได้มีกุ้ง ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับนำมารับประทานนำมาทำเป็นอาหารได้ ชนิดที่เรียกว่าลูกตาลนี่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งลูกจริงๆครับแต่วันนี้นะครับผมขอขอบคุณป้าลมมากนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ขอขอบคุณชุมชนบ้านท่าหินแห่งนี้นะครับที่ ให้เราได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ได้มารู้จักกับลูกตาลที่นี่ครับ